ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา สารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัย คุณผู้ฟังคะ การเลิกบุหรี่เป็นสิ่งที่ยากสำหรับใครบางคน แต่หากต้องการเลิกบุหรี่ลองปฏิบัติตามนี้ค่ะสำหรับผู้ที่เคยเลิกบุหรี่มาก่อน แต่ไม่สำเร็จให้ลองคิดทบทวนถึงประสบการณ์ แล้วนำมาใช้ในการเลิกบุหรี่ครั้งนี้ เพื่อให้ประสบความสำเร็จให้ได้ เตรียมพร้อมรับอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการเลิกบุหรี่ โดยเฉพาะใน 2-3 สัปดาห์แรกๆ เพราะจะเป็นระยะที่มีอาการถอนนิโคตินรุนแรงมากที่สุด ควรพูดคุยเตรียมการหาทางออก เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จในการเลิกบุหรี่ หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นให้อยากสูบบุหรี่ เช่น งดหรือจำกัดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด เพราะจะทำให้มีโอกาสหวนกลับไปสูบบุหรี่สูงขึ้น ควรจัดการกับสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเลิกบุหรี่ เพราะการเลิกบุหรี่จะมีความยุ่งยากอย่างยิ่ง เมื่อต้องอยู่ใกล้กับคนที่ยังสูบบุหรี่อยู่ โดยเฉพาะที่บ้านและที่ทำงาน ทางที่ดีจึงควรชักชวนผู้ที่อยู่บ้านเดียวกัน หรือทำงานที่เดียวกัน เลิกบุหรี่พร้อมกัน หรืออย่างน้อยก็ไม่สูบบุหรี่ให้ผู้ที่กำลังเลิกบุหรี่เห็น หรือได้กลิ่น รวมถึงควรกำจัดบุหรี่หรืออุปกรณ์การสูบบุหรี่ออกไปให้พ้นสายตาก่อนการเริ่มต้นสูบบุหรี่ และหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในที่ที่เคยสูบบุหรี่ ให้กำลังใจและการสนับสนุนคนรัก ครอบครัวและเพื่อน ควรเป็นกำลังใจและคอยชื่นชมเมื่อคนคนนั้นเลิกบุหรี่ได้ต่อเนื่อง หรือปฏิเสธไม่สูบบุหรี่ในแต่ละคราว หรือแต่ละวันได้สำเร็จนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับสารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัยในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา